เป็นทางของไอ้คำเกมเปิดสนามนะครับ
เลยอู้ไหนนอนอู้ไหน
คำเกมเปิดมา ได้ ได้แล้วยังไงต่อ
อุ้ย
จังหวะนี้ไอ้คำเกมสกัดออกไปก่อนครับโอ้โห
พอตะอู้อย่างมันมีประโยชน์ขึ้นเหรอวะ
มาครับโอ้โห
น้องบีบสูงนะน้องเอาบอลเร็วๆนะน้อง
แล้ววังหงเปิดขึ้นมา
ปล่อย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 
ลูกนี้ได้ไงต่อไอ้คำเกมสกัดออกมานะครับ
มีปีละ
แล้วตักดูลูกนี้นะครับโอ้ บอลปลิวล่อนไปไหนแล้วไม่รู้ครับ วันนี้เป็นทางด้านของไอ้คำเกมเปิดขึ้นมานะครับจังหวะนี้
กี่นาทีแล้วเบ๊
ก็สกัดออกไปได้นะครับจากเบอร์
เฮ้ยชัดเลยอ่ะ
เอ้า
30นะครับ
อาชีพอยู่แต่กันเนี่ย
1 นาทีวะ เอา1 นาที อันนี้คืออย่างวะ
หมอน่ะหมายถึงเล่นกี่นาทีแล้ว
เล่นหรือว่าไม่ได้แล้วออกจากสนาม นะครับ
เอ็มบีบเขาสูงบีบเขาสูงเดินบีบเขาสูง กดดันเขาสูงกดดันเขาสูง
เปิดมาแล้วลูกนี้ ไม่มีอะไรครับ
เอ็ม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 
เอาแล้วผู้รักษาประตูนะครับ มาแล้วยังพอตั้งไว้ได้อยู่ตัดมาที่เบอร์30เบอร์30พลิกมาแล้วแต่ว่ายังไปไม่ได้
นี่บอกไปเขาแต่ละ ที่มันเล่นได้แล้วมันตัวน้อย
แล้วก็พลิกมาแล้วจังหวะนี้เปิดทางให้ครับเปิดทางให้แล้วจังหวะนี้เบอร์30โก้
จะโดนสกี จะทิ้งสูง เร็วนะ
ไปต่อไปต่อไปเลย
ทางด้านของ วังหงในสวนกลับมานะครับแต่ว่ายังไม่ดีพอ
เร็ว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 
เอาแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวลงมานะครับ โยนมาแต่ว่ายังสกัดไปได้ครับ
ไอ้หนุ่มเล่น
จนจัดจอยาก
เนี่ยบอกแล้ว เอาเดินเดินเดินบนสูงๆอ่ะบีบเขาเร็วๆอ่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้
มึงแหลกใส่เขาแล้วมึงเสียมาแล้วมึงต้องแหลกใส่เขาแล้ว
ไม่มีอะไรครับออกข้างไปแล้วครับ เอาละครับจังหวะนี้เป็นทางด้านของ ไอคำเกมนะครับทำเกมขึ้นมา แต่ว่า ออกหลังไปนะครับยังไม่มีอะไร
เจ๋งน้องเล่น
โอ้ย
เขาต้องอู้อย่างมันดีขึ้นก่อน
ก็
เขาต้องเอาดิ
เป็นทางด้านของ ไอ้คำเกมนะครับเปิดบอลมาลูกนี้โอ้โห มันล้ำออกเส้นไปนะครับ
ไม่สองสองดูหน่อยนะ
เขาซื้อชาขมุนกันมา
ว่าต้องเบรกเกมมันเบรก
ก็เป็นทางด้านของไอ้คำเกมได้เปิดบอลอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ยิงซัดมาลูกนี้ อย่างน้อยนะครับออกหลังไป นะครับกรรมการหน้าแดงเจอเลยนะครับ จะใส่ร้อน ออกมาตรงนี้เบอร์12ตัดมาให้กับเบอร์9 ครับแล้วก็พิจิตรคุณดิกติ้งดอยให้อยู่กลางสนาม
อีฟ้าน้องฟุตบอลทั้งนั้นเลย
แล้วก็ออกมาเป็นการไอ้คำเกมได้นะครับ
แล้ว
ไปนะ
เอาละครับ ไอ้คำเกมนะครับขอเวลานอกสักครู่นะครับ
ลูก